สวัสดีครับ วันนี้ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงโปรโมชั่นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับของเดือนนี้ เอ็กซ์ แอล เอส ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็จะเป็น เอ่อออกรถพร้อมชุดแต่งนะครับ โปรโมชั่นออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็ชุดแต่ง จะได้เป็นแม็กยางขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้รถเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นที่หนึ่งจะออกรถ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็พร้อมแต่งชุดแม็กยางจะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็แบบที่สองก็จะเป็น โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบัตรกำนัลในส่วนของบัตรโลตัสให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสองโปรนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล เอส ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้เริ่มต้นนะครับ จะมาแทนรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ บอดี้ทุกอย่าง เหมือนกันกับ เอ็กซ์ แอล ที หมดเลยนะครับ ต่างกันนิดหน่อยเรื่องของแท่นชาร์จไร้สาย wireless charge นะครับ ไม่มีตัดออก แล้วก็ ในส่วนของเบาะผ้าก็จะลดเกรดลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าทุกอย่าง ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับรถแต่งออกมาค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสำหรับโปร สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแม็กขนาด สิบแปด นิ้วกำลังสวยนะครับใส่แล้วมีมิติสวยงามมากนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามา หรืออยากซื้อรถแบบ ไม่ต้องเสียดอกก็เป็นดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปีนะครับชุดแต่งอยากแต่งอะไรแบบไหนก็คุยกับทางเราได้นะครับเดี๋ยวเราดูแลเรื่องราคาของแต่งให้นะครับ ลูกค้าก็จะได้ในราคาของเซลล์นะครับ ได้ราคาถูกลงนะครับ ยังไง เอ่อ ทักติดต่อสอบถามเข้ามาขอรายละเอียดขอโปรโมชั่น นะครับขอใบเสนอราคาได้นะครับเดี๋ยว แจ้งเบอร์โทร add ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ คุณสมคุณสมบัติคนซื้อนะครับเอ่อแบบไหนรายได้อาชีพ แบบไหนก็ทักมาก่อนได้นะครับเราคุยกันก่อน ก่อนที่จะจองก่อนที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็ไม่ต้อง ทำเรื่องนะครับเราก็ไม่ได้แนะนำอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดเข้าหลักเกณฑ์แล้ว ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะจองและจัดไฟแนนซ์กับเราเลยหรือไม่นะครับในส่วนของโปรโมชั่นก็จะมีการเปลี่ยน ทุกๆเดือนนะครับถ้าลูกค้ามองแล้วโปรโมชั่นนี้ถูกใจนะครับแต่อยากจะออกรถ ช่วงเดือนเอ่อช่วงปีใหม่ก็ สามารถจอง โปรโมชั่นนี้ไว้ก่อนได้แล้วก็ ไปจัดไฟแนนซ์ใกล้ๆปีใหม่ได้นะครับอันนี้จองล็อกแคมเปญได้นะครับ ยังไง ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ รายละเอียด ในส่วนของ เอ่อ คุณสมบัติคนซื้อนะครับนี่ครับกล้องกล้องถอยก็ยังมีอยู่นะครับ เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล เอส จะไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะครับเหมือนกันแต่จะมีกล้องนี่ครับกล้องจะโชว์อยู่หน้าจอกลางให้นะครับ โอเคครับ ยังไงสอบถามเข้ามานะครับ